ถ้าสนใจติดต่อรถตู้ก็ในทีมงานนะครับ ทีมงาน มีรถตู้ในทีมงานร้อยกว่าคันครับ
เพิ่มพลังก่อน หิว
อืม นี่คนขับหิวข้าวครับแต่ Tingtour ยังไม่หิวครับเพิ่งซ้อมมวยเสร็จ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อ Tingtour ได้ครับ ทั่วประเทศครับทีมงาน ใกล้ไกลไปหมดครับ นะครับ
รถ วี ไอ พี
คนขับรถคุณภาพครับทีมงานคุณภาพครับ นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะซ้อมมวยหรือรถตู้ ทุกอย่าง ครับซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับเนี่ยครับ ผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมค่ะวันนี้มีปาร์ตี้
วันนี้
กินเป็นสปาเกตตี้ค่ะ
ลูกศิษย์
แล้วก็บาร์บีคิว
ปาร์ตี้ งานหยัง
งาน birthday
birthday หรือลูกศิษย์เรื่อง
ลูกชาย birthday เขาก็ปาร์ตี้ให้ไง
เอาบ่ แม่นบ่โอ้ดีดีครับนี่มีหยังกินนะมีหยังกินนะ
birthday ลูกค้าเราทุกคนเราก็ปาร์ตี้ให้ค่ะ
นะครับดูครับนี่
ชอบมาก
อ้าวมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ยลูกศิษย์มาจากไหน
มาจากอเมริกาค่ะ แอลเอ
มาจาก
อังกฤษมั่ง
อ่าไม่ใครแล้วเนี่ย <laughs> มาจาก แอล เอ ใคร บอกไปที่หลัง
เว้าหยังดอกคนเบิ่งกำลังเบิ่งคนกินอยู่
นะ <laughs> บอกนะบอกกับเจ้าเนี่ยบอกกับเจ้ามาซ้อมมวยนะ อืม
เรียนเชิญนะคะ ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะคะ
อ่า
อยู่ที่สายไหมสามสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็เราอยู่กันแบบครอบครัวซ้อมแบบสนุกสนุก ซ้อมมวยยังไงให้สนุก
อ่า
เนาะ ก็ต้องลองซ้อมที่นี่ค่ะ
ครับสนุก อาหารอร่อย
ม่วนเบิดเมียเบิด
สนุกอาหารอร่อยดนตรีไพเราะ
สปาเกตตี้
<laughs> นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับในค่ายมีงานบ่อยมากที่ค่าย อืม อร่อย อร่อยไหม baby อร่อยไหม อร่อยครับ speak Thai อร่อยครับ
อะไรครับ
อ๋อ good อ่า แซ่บอีหลี <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บอีหลี อร่อยนี่ครับแซ่บอีหลีครับนี่ เชดดี้เชดดี้ครับจากปารีส ปารีสฝรั่งเศส ครับบรรยากาศ อ้าวนี่คนแซ่บบ่เนี่ยคือมากินอยู่นี่
อร่อย
อร่อย
ครับ
นี่ครับอากิระนี่ก็มาจาก ปารีสครับเนี่ยฝรั่งเศส
มาจากปารีสที่ไหนคุณ
รูปหล่อมาก นะ
มาจากปาจีน
ปาจีนนะ
ปาจีน
ปาจีนปาจีนเนี่ย แอล เอ ครับ แอล เอ แคลิฟอร์เนีย
California.
อ่า name
Adrian.
เอเดียน
เอเย่น
เอเดียน
Adrian.
เอเย่นรายใหญ่ครับ เอเย่นรายใหญ่จากเมืองกรุง
How, how, how you say hungry?
ฮะ
Remember you told me how to say it yesterday?
อ่ะ
เขาพูดอะไรอะกูไม่รู้เรื่องอะ
เองก็ถามเขาดิ
What?
He told me to say a word yesterday.
อ๋อไม่เข้าใจครับ
อ่ะเองถามเขาดิ
ถามว่าอะไร เขาไม่คุยด้วยนะ ไม่รู้ลองถามคนนี้อร่อย
แอนโทนีแอนโทนีอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อยมากอืมนะครับ กินไหมจะใช่หาจะกินหรอวะฮะไปมาคุณไปตักเลยตักเลยตักกินเลยอ่า
นี่ เคบับกิน
อ่านี่นี่
เอ็มไม่สบาย
เจเดน
แถมน้ำมันเย็นด้วย
อืม Happy birthday เออ Happy birthday Happy birthday นะเจเดน
We have a joke.
birthday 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 birthday
Birthday.
ต่อยวันที่ยี่สิบสอง
ไม่มีไร
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
อีกไม่กี่วันนะ อันนี้ต่อยวันที่สามเอ็ดสิบเก้าแล้วนี่ต่อยยี่สิบสองแล้วก็สิบเก้า
โอ้ พรุ่งนี้ซ้อมมวย
อันนี้ต่อย
ยี่สิบสองสามเอ็ดสิบเก้า
ต่อยสามเอ็ดยี่สิบสองสามเอ็ดสิบเก้า
เอ้ายี่สิบสองอ่ะ
สามรายการอืมซ้อมนะพรุ่งนี้นะ
ครับ เอ้ยปั๊บผมยังไม่ได้ซ้อมหนาบอกไหมนั่นน้ำหมดแล้วเหรอ
อืมแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
แสบแล้วเหลือแต่โค้ก
ฮะ แซ่บหลายบ่
เอ้ยไหนโค้กให้หน่อยดิ
นี่พี่น้องมาจากปากเซ่ครับนี่แซ่บหลายบ่
แสบครับ
อ่าอร่อยไหมอร่อยไหมเชดี้อร่อยไหมอร่อยไหมนี่บอกพูดไทยไม่ได้ครับนี่มาจาก แอล เอ ครับนี่
เอ๊ะจะอะไรวะ
<laughs> พูดได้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 เอาพูดภาษาอังกฤษดิพูดดิ
Hello.
ฮะภาษาอังกฤษดิ
What are you doing?
ฮะ แปล
What are you doing?
แปลว่าอะไรฮะ
ทำอะไรอยู่
เออเก่งมากครับเนี่ยซ้อมดีๆนะซ้อม
น้องภาษาอังกฤษผมภาษาลาวได้
อืมนี่ครับบรรยากาศวันนี้
มันหมดแล้ว
ปาร์ตี้แล้วครับที่ค่ายครับเนี่ยปาร์ตี้งานปาร์ตี้งานปาร์ตี้ครับเนี่ยเฮ้ยซ้อมวันไหนซ้อมแล้วนะโอ้ยตาย <laughs> หลบหลบ <laughs> เขาไล่หลบแล้วฉลามชนแชมป์ร้อยห้าปอนด์ราชดำเนินต่อยวันไหนยังไม่รู้
ครับ
สายเพชรจามอนต่อยวันที่เท่าไหร่จามอนต่อยวันที่อะไรนะ
You fight you fight you fight Monday Howมัน how how many
โคบี้อร่อยไหมโคบี้อร่อยไหมอร่อยมาก อืมโอ้โหอร่อยมากอ๋อให้ดูนั่งกินอร่อยมากครับบรรยากาศที่ค่ายนะครับ
อะไร มั่วแล้วมั่วแล้ว
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยครับ
อังกฤษหน่อยอังกฤษนี่ก็มาจากไอ้แคลิฟอร์เนียครับเนี่ย
แคนาดาครับครับแคแคลิฟอร์เนียครับแคลิฟอร์เนีย
เอ่อพูดไทยพูดไทยได้นิดหน่อย
แต่มามามาคอดา
เอ่อพูดอังกฤษได้อังกฤษได้
เอ่อ
What's your name?
Hi guys, my name is Damai.
ดามายดามาย
มาลิมานี่มาลิ
กินอะไรเนี่ยคนขับรถนี่กินอะไรไปไกลอยู่บ่บ่บ่กินกันก่อนเดี๋ยวให้กิน
เออเอามันออกไปแน่
เฮ้ยบังไฟแสนกินดิมีรายการแล้วเรากินเยอะๆหน่อยอ่ามวยสร้างมวยสร้าง Tingtour Muaythai แก่นคูนมีรายการต้นเดือนนะแก่นคูนนะซ้อมดีๆนะเออแก่นคูนทิพท่าไม้ สายเพชรทิพท่าไม้เฮ้ยสายเพชรไอ้ก้องธนีมวยไทย แล้วก็บั้งไฟแสน Tingtour Muaythai นะครับปาร์ตี้อีกแล้วครับที่ค่ายครับ อาหารอร่อยดนตรีไพเราะนี่เขาเรียกอะไรเนี่ย นี่เขาเรียกอะไรฮะมอสเขาเรียกอะไรเจดันเขาเรียกเขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้มันคืออหยังบูแล้วก็ตีมันจะมีของลงขนมลงมา
อ๋อ อ๋อของอ่านบ่
Wait. Huh? Mario. Mario. Yeah.
อย่างเขาเขาจัดงานวันเกิดเด็กหน่อยบ่
โอ้ยนี่เด้ถามเบิ่งเปียงเขาหูเลยเนี่ย
อืมถามเดียว
Mario.
นั่นเห็นบ่
มอยอ่ะอ๋อเนี่ยตัวเอ็มบ่มอยอ่ะมอยอะไร
ใส่เป็นหัวแบบนี้
อ๋อนี่ครับ มาจาก แอล เอ ครับ
Wait, blindfold? No.
มาอยู่
คึกคักมากครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับสนใจมาเรียนได้นะครับ มวยไทย นี่ครับลูกศิษย์ต่างชาติเยอะมาก ปาร์ตี้กันบ่อยๆครับที่ค่ายลูกศิษย์ต่างชาติมาจาก มาจาก USA มาจาก ยู เค มาจาก มาจากอังกฤษครับนี่ลอนดอนอืมซ้อมเสร็จแล้วครับวันนี้ซ้อมเสร็จแล้ว ครับ สนใจมาเรียนมวยไทยได้นะครับที่ค่ายครับเปิดทุกวันเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด อ่าอ่าอ่า อ้าว พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าแล้วเด็กๆแล้ว อร่อยไหม อืม อร่อยไหมต่อยวันที่ ที่อะไรนะครูบอกเมื่อกี้นี่
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
สามสิบเอ็ดแล้วก็
นี่สามเอ็ดมีมียี่สิบสองกับสิบเก้านะ โอเค วิ่งนะซ้อมนะ รู้ป่ะ
เอาคุณทิ้งครับ
ฮะ เออ
ยี่สิบสี่ครับร้อยเอ็ดเอ้ยยี่สิบห้าครับร้อยเอ็ดรายการใหญ่ครับ
อืม
เมกะ
ซ้อมดีๆเด้อ
ครับผม
อืม
ขึ้นมาคนจัดคนเดียวเลยพี่ฮอตเสียโบ๊ทในบรรยากาศ เสียโบ๊ทเหรอ
แล้วแล้วพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าพิซซ่าไม่ใช่ พิซซ่า เฮ้ยหลบพี่มอสหน่อยหลบทางพี่มอสหน่อย
ให้ให้บอยเด็กหน่อยกิน ให้เด็กหน่อยกิน
หลบทางพี่มอสหน่อยพี่มอสไปดูก่อน
ให้เด็กหน่อยกินซ้ำเนี่ย
มอทะเลมอทะเลสั่งมาอีกแล้วครับ
บ่พอเขิงของก็ได้เลย
สั่งมาอีกแล้วครับมวยมอทะเลตอนนี้ฟอร์มกำลังสดครับ ทั้งสังกะรีสังกะรีมีวันที่ห้านะมีรายการวันที่ห้านะ
พี่ทิ้งเบิ้งเด้อ
สังกะสี
เฮ้ยสังกะรี สังกะรีมอทะเลมวยไทย
เอาวันนั้นเห็นเขาว่ากันสังกะสี
ใคร
โปรโมเตอร์ คนผ่า
ภาคว่าไงนะ
สังกะสี
แม่มีแต่คนจมบ่เนี่ยโปรโมเตอร์ผู้ใดล่ะเป็นโปรโมเตอร์
ต่อวันที่ห้านะ
ค่ะอยุธยา
แล้วก็รูแปง
ห้าสิบโลใช่ไหมพี่
ห้าสอง
ตอน ตอนนี้มันหกสิบนะ
อืมไม่เป็นไรอย่าไปบอกเขาเดี๋ยว
เขาไปสั่งหรอครับ
เออ แล้วก็รูแปง รูแปงต่อยวันที่ยี่สิบสองนะที่กาญจนบุรี
ลูกแปงเหรอ
อ่าต่อยยี่สิบสองที่กาญจนบุรี
วันที่เท่าไหร่นะคะ เหรอ
แล้วก็แล้วก็วันที่สิบเก้าที่ ที่ราชบุรี สองรายการรูแปงมีสองรายการ
โอ้ยเลิศเลิศ
ซ้อมดีๆนะ มวยกำลังสดเลยฟอร์มสด
บอกเจ้าของเขามาซุมือ
ค่ายใหญ่ครับค่ายใหญ่
บอกผู้คุมมวยตัวเนาะ
ไปไปนี้
ฮะ
มาครับ
บอกผู้คุมมวยตัวเนาะ
มาครับ
ผู้คุ้มกับมาเสมออยู่แล้ว
ไปนี้ขึ้นมอสทะเลได้ไหมครับ
ฮะ
ไปนี้ขึ้นมอสทะเลได้ไหมครับ
ได้
ได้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 
ได้ยินข่าวมันไปขึ้นยืดใส่ขอนแก่นมากเนี่ยมันไปขึ้นอยู่ขอนแก่น
อืม ขึ้นมาทะเลเลยวะ
บอมันไปขึ้นอยู่ขอนแก่นมาก
รายการไหน อืม
อย่าไปรายการ
สิเขาขายมอทะเลได้ค่าตัวแพงเนี่ยต้องจ่ายหัวหน้าก่อน
อืม อืมอืม
หัวหน้าบ่ได้จ่ายเด้
ผม ผมลูกศิษย์พ่อคุณมาแล้ว
เออได้เยอะได้เยอะ
พ่อพ่อคุณมาแล้ว
ไม่มาทางเดียวกัน
ลูกมันอ่างพอมอ
เออ
เนี่ยครับ
พอมอละให้จ่ายหลายบ่เนี่ย
อืม
ต้องจ่ายหลายกว่าเก่า
อืมรายการออกแล้วโอเค สอบดีๆเด้อ
อยู่ไสเนี่ย
ร้อยเอ็ดอเมริกาครับ
ร้อยเอ็ดอีกแล้ว
เมกาเมกาอืม
ไลฟ์สดพร้อมพักยกครับ
อืม
อะไร
วันนี้สิบนี่มาหาครับ
ยี่ห้านี้เหรอ
ครับผม
ร้อยเอ็ดอีกแล้ว
ครับ
อืม
มีแต่รอยเอส
อยู่กรุงเทพบ่มีแต่ไปถึงมวยผู้หญิงอะระดับเนี่ย
มีอยู่ที่
พ่อบาสบอกว่า
เขารับรายการต่างจังหวัด
เร็วๆนี้ครับ
อืม
พ่อบาสบอกแล้ว
อืม
วันนี้ใช้เพชรอีสานวัดทะเล
อ่า มาทะเล Channel ว่า Channel หรือมวยไทย
มวยไทยค่ะ
อืมมาทะเลมวยไทยนะบอกเขาเลยอืม
ครับวัดทะเลมวยไทยครับผม
อาชีพเยอะ
อาชีพแน่นอนครับที่มอสบอกเอาไปเลยครับ ก่อนก่อนยกหมื่นหนึ่งชนะไปสามหมื่นครับ
เออ
แน่นอนแน่นอนทิปทิปทิป
ขาอ่อนขาอ่อน
โอ้ย